สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สู้คนครับผม พบกับช่อง You Max อีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับ หางขันรถช่องของเฮาครับ <laughs> พาเบิ่งหน้างานพี่น้อง เคลียร์ลิงนะครับเคลียร์ลิงอันนี้ออกแล้วก็ส้นเป็นไถนาให้เพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกกกอิหยังดอกบ่ฮู้กกขะยุ่งบ่ เพิ่นปลูกกกขะยุ่งให้ให้หลอกให้ล้ำอิหยังก็บ่รู้นะครับ เอ้ย ยางเมืองระดับพี่น้องหน้างานนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เห็นบ่ สีแมงขดวันแววเลยพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนเขาก็เนี่ยม หางเขาหลดซอง <laughs> ถ้ามีน้ำกะทินี่ แดกได้เลยเลยครับผม เออ เอาพี่น้อง เหตุการณ์เหตุงานซะก่อนบาทนี้ ไอดีไทยเบิ่งไหมนะครับ ครับผมก็เก็บงานเรียบร้อยครับทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มนะครับ ก็ ไถ ให้เพื่อนไปครับพี่น้อง งามแน่บ่งามแน่พี่น้อง เอิบเอิบ คือข้อดีของของฝาน ใบจักนะครับ มันสับพี่น้องมันสับขาดหมดเลย กิ่งไม้หน่อยๆหรืออิหยังสิแบบ ผมแค่ลิงกะเนี่ย สับมุนเบิดครับ คาราคาเข้าดีพ่อ อันนี้ดินเป็นดินเอ่อ เป็นดินแบบว่าที่ว่าตรงไหนดีไม่คล้ายๆหินลูกรังอ่ะพี่น้องสิมีดินเหนียวนิดนึง ถามว่าแข็งบอคันเป็นฝานกลมกับเข่าบ่ปานนี่พี่น้อง ว่างหางครับ ครับเข่าดีแห้งครับพี่น้อง กล้องอาจจะสั้นในเด้อครับ ไถให้สองครับ ส้นแล้วพี่น้อง ฝานใบจัก สีขาวซอง <laughs> บ้านผมก็เอิ้นสีขาวซองพี่น้อง โอ้แบบน่ารักเลยสีนี่โอ้แน่นอนแน่นอน คน ลูกชายมายืนถ่า เฮ็ดงานบ่ไกลปานใดครับ อยู่ใกล้เฮือน เออ อ่ามีคนปัญหาว่า แอร์เย็นบ่นะครับกะเย็นนะครับแล้วก็ตัดปกตินะครับของเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าของเพิ่นตัดดู ตัดดูเพราะว่าหยังครับต้องถามก่อนว่าแอร์เย็นบ่ตัดดูนี่ปกตินี่แอร์นะครับระบบแอร์ ถ้า แบบนึงยกหางก่อนนี่ครับ ที่ซ้ำที่ระบบแอร์ แต่ว่าเพิ่นตาตัดคือหมายความว่า อุณหภูมิข้างในคงที่นะครับแอร์ข้างนอกก็จะตัดแผงตัวนี้นะครับ แผงข้างนอกก็สิตัด พัดลมกับเทียนงานเป็นบาทเป็นบาทนะครับผม นี่ครับพี่น้องก็สม่ำเสมอนะครับจากเป็นปลาหกโคกพี่น้อง นั่นแหละครับ เรียบร้อยแค่ อ่าขั้นแท้ตัวนี้เพื่อกระเสริมให้ให้เสริมนิดนึงนะครับ ให้เสริมตั้งขานิดนิดหน่อยๆนะครับเพื่อให้มันนั่น งามครับพี่น้องถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไทยเขาดีนี่เห็นบ่ ซับมุนเบิดนี่ มันเป็นหญ้าหน้าๆหญ้าไว้หน้านะครับ อ้าวพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง ตากล้องก็บ่ได้มานำมื้อนี้ สวัสดีครับ